3
สวัสดีค่ะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูเอื้อพรวิบูลย์ผลนะคะ เรายังคงเรียนกันอยู่ในเรื่องการดูแลรักษาห้องต่างๆนะคะ เอาทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า จากสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนในเรื่องของห้องการดูแลรักษาห้องนอนกับห้องน้ำไปนะคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาดูการดูแลรักษาทำความสะอาดห้องรับแขกและก็ห้องนั่งเล่นนะคะ จุดประสงค์มาดูจุดประสงค์กันก่อน จุดประสงค์ข้อที่ 1 ก็คือบอกวิธีการดูแลรักษาห้องต่างๆ ภายในบ้านได้ จุดประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือ ดูแลรักษาห้องต่างๆ ภายในบ้านโดยใช้ทักษะการจัดการในการทำงานบ้านได้นะคะ ทีนี้จากที่นักเรียน เรียนการดูแลรักษาห้องนอนห้องน้ำไปแล้ว ก็รู้แล้วว่าทำยังไงคราวนี้เรามาดูว่าห้องรับแขกกับห้องนั่งเล่น เราทำอย่างไรนะคะ ทีนี้ ขั้นตอนที่ 1นะคะ การดูแลรักษาห้องน้ำห้องรับแขกขั้นตอนที่ 1 ก็คือ 1 จัดวางสิ่งของต่างๆ เช่น ชั้นวางของกระถางต้นไม้หมอนอิง หนังสือให้เป็นระเบียบสวยงามไม่เกะกะนะคะ คราวนี้ ข้อที่ 1 นี้นะคะ นักเรียนจริงๆแล้วเราควรที่จะ อาจจะแพลนเอาไว้ใน ออกแบบเอาไว้ในกระดาษก่อนว่าเราควรจะวางตรงไหน อะไรวางตรงไหนยังไง เวลาเราจัดเราก็จะได้จัดได้อย่างรวดเร็วถูกต้องสวยงามนะคะ ทีนี้ขอแนะนำนิดนึงว่าห้องรับแขกเนี่ยนักเรียนควรจะอยู่ส่วนหน้าของตัวบ้านนะคะ ไม่ควรที่จะเอาไปไว้ในส่วนหลังของตัวบ้าน เพราะว่า ห้องรับแขกก็บอกแล้วว่าเป็นที่สำหรับเวลาแขกไปใครมาเยี่ยมเราเนี่ยก็ เราก็จะใช้รับแขกหรือ ในส่วนของสมาชิกในครอบครัวของเราอาจจะใช้สำหรับทำกิจกรรมบางอย่าง เช่นดูทีวี พูดคุยสนทนากันอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไปไว้ส่วนข้างหลังมันก็จะเป็นการที่ว่าเราจะเดิน เข้าไปในตัวบ้านมากเกินไป ซึ่งไม่สมควรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ทำความสะอาดเครื่องเรือน เช่นโต๊ะโซฟาตู้ให้สะอาดอยู่เสมอ ข้อที่ 2 นี้นะคะนักเรียนก็ concept ของเราเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนว่าเราจะต้องทำจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะ เช่นเราก็ต้องกวาดหยากไย่บนเพดานลงมาก่อนแล้วก็ ทำความสะอาดข้างล่างนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่ 3 เหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเราทำกวาดเพดานไปเสร็จกวาด เช็ด ถู ผนัง ชุดรับแขกเฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขกอะไรประมาณนี้นะคะเราเช็ดทำความสะอาดพื้นห้องรับแขกโดยการกวาดและก็ถูพื้นทุกวัน อันนี้นะคะสำคัญที่ได้ยุคโควิดเนี่ยเราต้องดูแล บ้านเราให้พิเศษ กว่าที่เป็นอยู่นะคะต่อไปข้อที่4ค่ะทำความสะอาดพื้นห้องผนังห้อง เพดานห้องอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งอันนี้นะคะ นักเรียนต้องทำแล้วก็ทำให้เป็นนิสัย นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเมื่อกี้นักเรียน สไลด์เมื่อกี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดห้องรับแขกและก็ห้องนั่งเล่นต่อไปก็จะมาดูการดูแลรักษาทำความสะอาดห้องครัวนะคะนักเรียนทีนี้ห้องครัวเนี่ยนักเรียนมันก็จะเป็น ที่เป็นห้องสำหรับที่จะเตรียมประกอบอาหารเก็บ นะคะนักเรียนเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้สำหรับปรุงอาหารใช่ไหมคะซึ่งห้องนี้มันก็ต้องมีความสะอาดเป็นพิเศษถูกไหมคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรบ้างในการทำความสะอาดห้องครัวอันดับแรกเลยนักเรียนก็ต้องเป็นไงคะทำความสะอาดเครื่องครัวเช่นจานชามกระทะทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จแล้วก็จัดเก็บให้เรียบร้อย เก็บ หายก็รู้ดูก็งามตานะคะแล้วก็ พวกจาน เราวาง จัดวางให้มันเรียบร้อยนะคะนักเรียนต่อไปข้อที่2ทำความสะอาดเตาทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จโดยทำความสะอาดเตาเมื่อคลายความร้อนแล้วนะคะนักเรียนครูหวังว่านักเรียนคงจะ ทำ ปรุงอาหารเสร็จคงจะแบบไม่ทำความสะอาดทันทีเลยใช่ไหมคะเพราะว่ายังคงร้อนอยู่อย่าลืมอย่าเปิดตัวนะคะ ต่อไป ข้อที่3ทำความสะอาดพื้นห้องครัวโดยการกวาดและก็ถูพื้น และก็เช็ดถูชั้นวางอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน อันนี้สำคัญมากเลยนักเรียนต้องทำเพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเตรียมอุปกรณ์ในการปรุงอาหารเนี่ยมันก็ต้องเลอะเป็นสำคัญเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกวาดถูเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นเราต้องทำ เป็นนิสัยเป็นประจำนะคะ ต่อไปข้อ4นะคะทำความสะอาดเพดานผนังห้องครัวอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อกำจัดคราบน้ำมันจากการประกอบอาหารที่เกาะติดอยู่ซึ่งแน่นอนใช่ไหมคะมันก็ต้องมี คราบสกปรกติดอยู่ซึ่ง มันเป็นธรรมชาติของห้องครัวเพราะนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนที่สำคัญที่สุดเลยครูก็อยากจะฝากนักเรียนเอาไว้ว่า อุปกรณ์พวก อะไรนะน้ำปลาน้ำตาลซอสอะไรแบบนี้นะคะอย่าลืมใช้เสร็จปิดทุกครั้งแล้วก็ หรือไม่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าตู้เย็นนักเรียนก็วางเอาไว้นักเรียนก็ดูด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันมีคราบ สกปรกหรือว่าแบบขึ้นราอะไรแบบนี้นักเรียนก็ต้องเก็บทิ้งเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากทิ้งอาจจะใส่ไว้ในตู้เย็นเป็นการที่จะแบบรักษาความสะอาดได้ระดับหนึ่งนะคะทีนี้ นักเรียนทีนี้จากห้องสองห้องที่ครูพูดไปนะคะมีห้องนั่งเล่นห้องรับแขกห้องครัวนะคะทีนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนด้วยนะ ให้นักเรียนแบบฝึกหัดของครูนะให้นักเรียนเลือกห้องที่กำหนดให้แล้วก็เขียนบอกวิธีการดูแลรักษาห้องดังกล่าวนะคะมีห้องรับแขกห้องนอนห้องน้ำห้องครัวคราวนี้มีปัญหาว่าห้องน้ำกับห้องนอนมันเป็นสไลด์สัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนก็ ไปดูจาก สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มา ทำแบบใส่ ลงไปในสมุดนะคะนักเรียน ใส่ลงไปในสมุดแล้วก็มาส่งตอนเปิดเรียนนะคะก็สุดท้ายนะคะนักเรียนก็ครูก็หวังว่า นักเรียนคงจะปฏิบัติ ตัว ในการ อยู่กับ ยุคของการเรียนออนไลน์การปฏิบัติตัวในการหลีกเลี่ยงโควิดนะคะนักเรียนก็ขอบใจมากค่ะสำหรับนักเรียนที่ว่าอยู่กับครูมา จน สุดท้ายของการเรียนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ